สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกท่านครับผมธีรภัทรนะครับพลังเกษตรกรไทยวันนี้วันที่ 26 ตุลาคม 63 อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีอำเภออะไรนะครับน้อง
ครับ อำเภอเมืองฮะ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมชื่อกฤษกรถาวรนะฮะอยู่อำเภอเมืองปราจีนบุรีฮะ
ครับทำนากี่ไร่ครับ
นา150ไร่ฮะ
ครับไอแปลงนี้มันกี่ไร่ครับที่เราจะมาแก้ปัญหาข้าวที่ว่ามันเดือนกว่าข้าวไม่โตครับ
แปลงนี้ประมาณ8ไร่ฮะ
8 ไร่อะครับหว่านไปกี่กระสอบนะ
อันนี้แถวนี้มัน4
4 ไร่ละท่อนปะ
8ไร่กว่าฮะไร่
ไร่ละกระสอบ ไร่ละกว่า
3ถัง
ไร่ละ3 ถังซึ่งเป็นการหว่านข้าวที่หนามากเพราะว่าผมลองมาวัดค่าดินที่นี่ดูว่าทำไมข้าวมันขึ้นช้าและระบบรากไม่เดินเนี่ยดินที่เนี่ยเป็นกรดค่า pH อยู่ประมาณ4 กว่าๆเดี๋ยวให้ดูนะครับน้องดูนี่ เนี่ยฮะค่าดินที่เนี่ยมันเป็นกรด แต่เราจะใช้แนวทางของพลังเกษตรกรไทยนะครับ ในการแก้ปัญหาเนี่ยฮะกดไม่ลงเลย เนี่ยครับ เนี่ยฮะค่าดินลงมาแล้วครับนี่ยังไม่ทิ้งเวลาไว้นะครับรุ่นที่แล้วเป็นแบบนี้ไหมครับ
ผมเพิ่งทำปีแรกครับ
อ๋อครับครับนี่ฮะ
ปีแรก
ในแนวทางพลังเกษตรกรไทยเราจะแก้ที่โครงสร้างดินก่อนและตะไคร่น้ำพวกนี้เกิดจากดินที่มันเป็นกรดทั้งนั้นนะฮะแล้วก็เป็นตัวก่อสาเหตุที่ทำให้ข้าวเนี่ยรวงลีบและแย่งอาหารเขาเรียกไลเคนหรือไม่ก็พาราไซต์นะครับ
เจ้าของเก่าเขาทำก็เป็นอย่างเงี้ย
ก็เราจะใช้แนวทางโดยใช้ปามานูเนี่ยนะครับ ในบ่ายวันนี้ใช่ไหมจะเอาน้ำเข้าแล้วจะฉีดปามานู
ครับ
นะครับเราใช้ที่ประมาณ10หรือถึง15ไร่ต่อ1ขวดแล้วจะสะสมอาหารด้วยอุ้มแตกไปอีกชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วไอ้คลิปวันนี้เราจะมาทำทดลองที่จังหวัดปราจีนบุรีให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับอีกประมาณสัก5 วัน 7 วันผมอาจจะมาตามงานและถ่ายเป็นคลิปที่2นะครับเพื่อยืนยันว่าผลงานในแปลงนี้เราแก้ได้ไหมนะฮะเราแก้ที่ดินที่ต้นเหตุของมันนะครับเดี๋ยวว่ารบกวนช่างภาพแผนให้ดูทั้งหมดนะฮะที่โบบริเวณนี้ครับเนี่ยฮะเกิดเหมือนกับทางปทุมธานีอยุธยานนทบุรีหนักกว่านี้แต่อันนี้ก็คือใกล้เคียงแล้วเพราะดินมันกรดมาก
ครับ ครับ
แต่ค่าน้ำลองวัดค่าน้ำดูนะครับ ช่างภาพครับค่าน้ำไม่มีปัญหานะฮะเราเอาน้ำในบริเวณคลองนะฮะที่คลองเนี่ย ค่าน้ำไม่มีปัญหาอยู่ที่7ค่า pH 7ปัญหาน้อยแต่เป็นปัญหาที่ดินเกิดจากยาฆ่าหนอนฆ่าเพลี้ยฆ่าหญ้าและทำให้จุลินทรีย์ในดินมันตายทำให้เกิดเป็นดินมันเป็นกรดเขาเรียกมันล็อกตัวเองนะครับเดี๋ยวทางเราเองจะแก้ปัญหาตรงนี้ด้วยการใช้ปรมาณู ตัดทุกเรื่องเลยคลายล็อกในดินปลด เขาเรียกปลดปล่อยธาตุอาหารให้ระบบราก กินอาหารได้ น้องเจอพี่ที่ไหนมาครับเนี่ยเจอใน YouTube
อ่า
อยู่ใน YouTube พอดีผมทำคลิปขึ้นมาเกี่ยวกับพลังเกษตรกรไทยในการแก้ปัญหาดินเน่าน้ำเสียตัดวงจรเชื้อราอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับภาคการเกษตรทุกภาคส่วน เราวันนี้ขออนุญาต ลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ